สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับครับวันนี้นะครับเพจกล้องวงจรปิดไร้สายราคาถูกนะครับ จะออกมาติดตั้งกล้องวงจรปิดให้กับลูกค้าบ้านโป่งเปือยนะครับ นี่คือหน้าบ้านที่ผมจะมาติดตั้งให้ลูกค้า แต่ตอนนี้ลูกค้า ออกไปข้างนอกนะครับ เดี๋ยวลูกค้ากลับมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเซตนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ เซตนี้นะครับจะเป็นเซตพร้อมใช้นะครับ เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มีอินเทอร์เน็ตบ้านอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับ สามารถใช้เซตนี้ เซตนี้ประกอบไปด้วยนะครับกล้อง 1 ตัวนะครับ สามารถหมุนได้ 355 องศา ก้มเงยได้ 90 องศา นะครับ มีอินฟราเรดในตัวสามารถดูกลางคืนได้นะครับ มีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ ดูย้อนหลังได้ 14 วันนะครับ แล้วก็สามารถกันน้ำได้ในระดับ IP67 ได้อีกด้วยนะครับ ในเซตก็จะมีกล่องกันน้ำอีก 1 ตัวนะครับ ข้างในก็จะมีอะแดปเตอร์สายไฟ นะครับ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ต่างๆ ในเรื่องของการติดตั้งไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมี memory 32 กิกนะครับ ของ SanDisk นะครับ 32 กิก บวกกับสายไฟอีก 5 เมตรนะครับ พร้อมเข้าหัวปลั๊ก นะครับ เมื่อลูกค้าได้ไปแล้วนะครับ ลูกค้าก็แค่เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ระบบทำงานอัตโนมัติได้เลย เพราะว่าผมทำการตั้งค่าให้ลูกค้าหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าได้ไปปั๊บลูกค้าเข้าแอปใส่ username password ที่ผมตั้งค่าให้ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้เลย โดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ เพราะว่าเพจของผมทำให้หมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ อยากได้เซตนี้ไปใช้นะครับ สามารถทัก inbox สอบถามข้อมูลได้เลยนะครับ